คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมก็กราบสวีดัสสวัสดีวัยรุ่นกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป๋าปอนนะครับทุกคนก็โอเคเนาะวันนี้เราก็มาอยู่กันในช่องป๋าปอน PG นะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่กันในเกมไดโนเสาร์นะฮะทุกคนอ่ะโอเครู้เรื่องนะครับก่อนอื่นนะใครที่รับชมคลิปนี้อยู่นะครับก็อย่าลืมเนาะฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับมา วันนี้นะครับทุน หกพัน เนาะผมก็จะมาซื้อฟีเจอร์เดเบตสามสิบให้ดูแล้วกัน สองพันสองร้อยห้าสิบ นะครับเฮ้ยเหมือนจะกระตุกหน่อยๆนะ เหมือนมันจะกระตุกเล็กๆยังไงก็ไม่รู้นะทุกคนนะ เอ้ยสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด scatter เลยเหรอ เฮ้ยเอาเรื่อง ของจริงว่ะ อ่ะโอเค โอ้โหของของจริงไม่ติงนังนะครับบอกเลยว่าของแท้ อ่ะโอเค ใครอยากให้ผมไปเล่นเกมอะไรให้ดูนะครับนะก็คอมเมนต์กันมาได้เลยเนาะวัยรุ่น อ่ะโอเคสวยครับสวยโอ้โห อะไรครับเนี่ยเกินไปวะนะ ใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับอย่าลืมนะฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ โอ้โหจะรอดหรือเปล่าวะเนี่ยดูมันว้าวรัวๆเลยนะวัยรุ่นโอ้โหเกิน บางทีก็เกินไปนะเอาจริงๆนะ อ่ะมาขอสวยๆหน่อย เออเต็มอีกแล้วนะครับนะ สุดจัดนะวัยรุ่น บอกได้คำเดียวว่าเต็มกะละมังนะ อ่ะเหลืออีกสามหมุนนะครับ มันต้องยังไงวะมันต้องมี scatter มาอีกอะเออ มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมเออนกกระยางก็มาว่ะ อ่ะโอเคนะครับผมสวยงามครับกดหยุดไปเลย อ่ะไปกันต่อนะครับ โอเคยี่สิบหมุนแม่งเกลือจัดว่ะ อ่ะขอซื้อเบสห้าสิบไปเลย สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มาดูกันนะครับหมุนเยอะก็เท่านั้นแหละ ถ้ามันบ่แตกนะครับนะ อ่ะมาดูกันเลยนะครับ ก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ อ่ะไปกันต่อนะครับ อ่ะโอเคนะครับได้มาอีกสองหมุนนะวัยรุ่นนะ มาลุ้นกันนะครับว่ามันจะแตกหรือเปล่านะวัยรุ่น <laughs> กลัวแล้วพี่ผมกลัวครับพี่นะครับนะ โอเคนะครับไล่รัวๆไปนะครับคูณสิบสองไปแล้วเนาะ อ่ะได้มาอีกสองหมุนนะทุกคนเออรอบนี้เหมือนจะโอเคหน่อยนะเราซื้อไปเท่าไหร่วะซื้อไปเท่าไหร่วะสามพันสามพันกว่านะ <laughs> อ่ะโอเค สวยงามครับกดหยุดไป มาเหลืออีกหกหมุนนะวัยรุ่นเออมาลุ้นกันนะครับว่าหกหมุนนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นนะทุกคนนะ เออสวย เออสวยครับทิศสวยครับทิศ อ่าโอเคนะครับเราซื้อไปเกือบ สี่พัน นะทุกคนนะเหลืออีกสองหมุนนะครับมาลุ้นกันนะครับว่าเราจะขาดทุนหรือกำไรนะ เอาเรื่องนะทุกคนแม่งตัวคูณมาสวยๆเลย <laughs> ยาวไปครับ เอาไหลเข้าไป อ่ะโอเค โอ้โหเหนียวจัดนะทุกคนหมุนนี้แม่งโคตรเหนียวเลยบอกตรง <laughs> จะรอดหรือเปล่าวะเนี่ย เรียบร้อยเอ้ยมาดิว่านกสวยเออสวยไหลไปหน่อยโอ้โห อุ้ยบักปอบมึงเอ้ยกูเกือบไม่รอดวัยรุ่น <laughs> ยี่สิบห้าหมุนจบไปที่หกพันนะซื้อไปสามพันกว่า แม่งมันไม่สุดว่ะเออ จริงๆนะแม่งไม่สุดนะไม่ไปต่อดีกว่านะทุกคนนะเดี๋ยวเจอกันเกมใหม่นะอ่าสำหรับคลิปนี้ก่อนตัวลาไปก่อนเนาะอ่ะบ๊ายบายครับ